ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หลังจากกลับมาที่ห้องตัวเอง หวังหลินนั่งขัดสมาธิบนเตียง เขากระจายสัมผัสวิญญาณออกไป และทิ้งร่องรอยรอบห้อง เพื่อเอาไว้ตรวจจับคนที่พยายามตรวจสอบเขา หลังจากนั้นเขาหยิบลูกปัดลึกลับออกมาและเริ่มคิดขึ้น 3 วันก่อน ภาพก้อนเมฆทั้งหมดบนลูกปัดได้หายไป และแทนที่ด้วยภาพใบไม้หนึ่งใบ เรื่องนี้ซือถูหนานได้พูดว่าลูกปัดลิขิตฟ้าได้รับธาตุน้ำเพียงพอแล้ว และตอนนี้มันต้องการธาตุไม้ เหตุนี้เองเขาจึงกระตุ้นหวังหลินอยู่หลายรอบเพื่อให้ออกจากสำนักไปเก็บวัตถุธาตุไม้และรีบเติมเต็มลูกปัดมาทันที หวังหลินเพิ่งได้เข้าใจพลังในปัจจุบันของตัวเอง ในตอนนี้เขามีระดับ 14 ขั้นรวบรวมลมปราณ ถึงเช่นนั้นเขากลับอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่จำเป็นต้องใช้บทสวดและก้าวข้ามผ่านระดับมาไกลขนาดนี้ หวังหลินสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวกับซือถูหนาน ขณะที่เขาถือลูกปัดอยู่นั้นจึงได้เข้าสู่มิติความฝันไป เมื่อเข้าไปข้างในเรียบร้อย หวังหลินก็เก็บลูกปัดกลับมาทันที ในขณะที่เขาเข้าสู่มิติความฝัน ซือถูหนานพูดขึ้นด้วยความไม่พอใจ ทำไมเจ้าไม่สังหารคนพวกนั้นในการประลองคราวก่อน ถ้าเป็นข้าคงสังหารทั้งพวกชายและหญิงที่ร้องให้พวกนั้นหมดแน่ จากนั้นก็จับตะขาบตัวนั้นมาทำเหล้า มันคงจะบำรุงกำลังยิ่งนัก แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าทำให้ข้าพอใจก็คือการฆ่าซุนต้าซือ ไม่เลวทีเดียว เจ้าเหมือนข้าตอนยังหนุ่มยังแน่น หวังหลินเจ้าจำไว้ว่าโลกผู้ฝึกเซียนนั้นเป็นสถานที่ที่โหดร้าย ผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอ ถ้าหากเจ้ายังคิดไร้เดียงสาต่อไปเช่นนี้ ข้ากลัวว่าเจ้าจะมีชีวิตได้ไม่นาน หวังหลินลังเลอยู่นาน ผู้อาวุโสขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมตัวสำหรับขั้นสร้างลำต้นหรือ ผู้น้อยไม่รู้จักบทสวดใดๆเลย ที่จะเข้าสู่ขั้นสร้างลำต้น ซือถูหนานพูดขึ้น ข้ารู้จักบทสวดอยู่แล้ว แต่การเข้าสู่ขั้นสร้างลำต้นเป็นขั้นตอนที่แท้จริงในโลกของผู้ฝึกเซียน และมันยากมากมายนัก เจ้าควรจะหาสถานที่โดดเดี่ยว เพื่อปิดประตูฝึกฝน ในการช่วยเพิ่มโอกาสเจ้าทะลุระดับด้วยน้ำพลังปราณและน้ำหิมะมันไม่เพียงพอแน่ๆ เมื่อเจ้าจะสร้างลำต้นจึงจำเป็นต้องใช้พลังปราณมหาศาล ทางที่ดีคือเตรียมน้ำค้างพลังปราณไว้เยอะๆ หวังหลินพยักหน้าและพูดขึ้น น้ำค้างเก็บมาได้ง่ายๆ แต่มันจำเป็นต้องใช้เวลามาก ซือถูหนานถอนหายใจพลางกล่าวขึ้น ขั้นย้ายวิญญาณหรือขั้นรวบรวมลมปราณ นั่นคือการใช้พลังปราณแห่งสวรรค์และปฐพีเพื่อสร้างเสริมร่างกาย สิ่งพวกนี้เป็นการวางรากฐานสำหรับสร้างลำต้นทั้งนั้น ตอนนี้เจ้าสามารถทดลองทะลุเข้าสู่ระดับสร้างลำต้นได้แต่ข้าแนะนำว่าให้เจ้ารอจนถึงระดับ15ก่อน พรสวรรค์ของเจ้าไม่ได้ดีมาก และแม้ข้าจะใช้แกนวิญญาณของข้าเพื่อช่วยเจ้าก็ใช้เวลาผ่านนับ10ปี การเข้าสู่ขั้นสร้างลำต้นเป็นการฝืนกฎสวรรค์ ถ้าข้ายังมีร่างกายอยู่ ข้าคงสามารถอดทนช่วยเจ้าผ่านมันได้ แต่ข้าไม่สามารถทำได้ตอนนี้ นอกจากนี้การโจมตีของเจ้าเรียบง่ายเกินไป แค่วิชาเซียนเดียวไม่อาจทำได้ แต่น่าเศร้านักวิชาเซียนทั้งหมดที่ข้ามีจำเป็นต้องมีระดับอย่างน้อยขั้นสร้างลำต้น เพื่อใช้มัน เจ้าควรจะเร่งเข้าถึงขั้นสร้างลำต้น ข้าจะส่งต่อวิถีเซียนนรกให้เจ้า หวังหลินตกตะลึง วิถีเซียนนรก ซือถูหนานพูดอย่างภูมิใจ ถูกต้อง ฮ่าฮ่าฮ่า แม้แต่ในถิ่นข้า แคว้นระดับ6มันยังเป็นวิธีฝึกที่มีคุณภาพติดอันดับสูงสุด น่าเสียดายที่มันต้องการสถานที่ที่มีธาตุหยินจำนวนมาก ไม่เช่นนั้นการฝึกเซียนจะเชื่องช้ามาก แต่พลังปราณเย็นจะสามารถสร้างพลังอำนาจอันเหลือเชื่อได้ เมื่อเจ้าเข้าถึงจุดสูงสุดของวิถีเซียนนรกนี้ เจ้าแม้แต่จะต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญของแคว้นระดับ7ได้ นี่เป็นคำตัดสิน พรุ่งนี้ให้เจ้าออกไปหอคัมภีร์ สำนักเล็กๆนี้ และดูว่ามีอะไรบ้าง แต่เมื่อเจ้าเข้าถึงขั้นสร้างลำต้นได้แล้ว เจ้าต้องฝึกฝนวิธีเซียนนรก หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อย และพยักหน้า ส่วนเจ้า หวังหลิน อย่านำลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าไว้ในกระเป๋าข้าง จะดีกว่า ให้วางไว้ใกล้กับหน้าอก ถ้าเป็นไปได้ เพราะข้าจะสามารถคุยกับเจ้าได้โดยตรง เพื่อไม่ได้อยู่ในมิติแห่งความฝัน และเจ้าสามารถเข้ามิติความฝันผ่านข้าได้ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เมื่อซือถูหนานพูดขึ้น หลังจากผ่านไป2 วันในมิติความฝัน หวังหลินก็ได้ตื่นขึ้น เขานั่งขัดสมาธิและวางลูกปัดไว้แนบกับหน้าอก จากนั้นดื่มน้ำพลังปราณและฝึกฝนทั้งคืนอย่างเงียบๆ ในตอนเช้าหวังหลินได้เปิดประตูออกมา ร่างกายลอยไปบนอากาศ และคล้ายกายย้ายร่างไปยังโถงหลัง เมื่อเขาเข้ามาถึงฮวงหลงเดินออกมาใบหน้ายิ้มแย้ม เมื่อเห็นหวังหลิน รอยยิ้มดูอบอุ่นกว่าเมื่อวาน หวังหลิน มากับข้า เมื่อพูดเช่นนี้เขาโบกแขนเสื้อและกระโดดเข้าไปบนอากาศ หวังหลินรีบตามหลังไป ทันทีหลังจากผ่านไปไม่นานนัก พวกเขาก็ได้มาถึงยอดภูเขาย่อมๆ ภูเขาเหิงยั่ว ยอดต้นสน เมื่อพวกเขาผ่านไปบนพื้นที่ประลองกันเมื่อวาน ฮวงหลงไม่ได้หยุด แต่กลับบินตรงผ่านไปในยอดต้นสนลึกลับ เข้าไปอีกจนเมื่อทั้งคู่หยุดบนหน้าก้อนหินแปลกประหลาดก้อนหนึ่ง วังหลินที่นี่เป็นเขตหวงห้ามในสำนักเหิงยั่ว ซึ่งมีแต่ผู้อาวุโสแท้จริงขั้นสร้างลำต้นและขั้นแตกหน่อฝึกฝนอยู่ดังนั้นอย่าเผลอปลดปล่อยสัมผัสวิญญาณของเจ้า หรือเจ้าอย่าขัดใจพวกท่าน หวังหลินตกลง ฮวงหลงสูดหายใจลึก เขาหยิบเอาเศษหยกม่วงออกมาและโยนไปบนอากาศ จากนั้นผนึกมือคาหนึ่งสะบัดผ่านอากาศและกระซิบขึ้น เปิด เศษหยกเริ่มโปร่งแสงทันทีและขยายเป็นวงกลม สร้างเป็นทางเดินวงกลมกว้างพอที่คนหนึ่งคนสามารถผ่านเข้าไปได้ ฮวงหลงไม่ได้พูดอะไรอีกและเดินเข้าไปข้างใน วังหลินลังเลเล็กน้อยและเดินตามเข้าไปข้างใน ขณะที่เขาเดินเข้าไป สายตาเริ่มพร่ามัวขึ้น และกลับมาแจ่มชัด วังหลินเห็นคนแก่2-3 คน และสิ่งก่อสร้างสูงใหญ่ สิ่งก่อสร้างพวกนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายหนักอึ้ง ทำให้เขายากจะหายใจ ณ ขณะเดียวกัน สัมผัสวิญญาณอันแข็งแกร่ง 7-8 เส้น ก็ปลดปล่อยออกมาสำรวจเขา จากนั้นน้ำเสียงเก่าแก่ก็ดังออกมาช้าๆ งั้นเจ้าคือหวังหลิน ไม่เลวทีเดียว หวังหลินระมัดระวังและพูดอย่างเคารพ ศิษย์หวังหลินทักทายผู้อาวุโส ในเวลาเดียวกันเสียงของซือถูหนานก็ดังขึ้นในยานเขา สถานที่นี้ดูเหมือนจะมีอะไรมากกว่าที่สำนักเล็กๆควรจะมี ขั้นแตกหน่อ2 คน และขั้นสร้างลำต้น10 คน ไม่เลวนัก การแสดงออกของฮวงหลงเปลี่ยนไปและร้องขึ้น ผู้อาวุโสอะไร นี่คือบรรพบุรุษ หวังหลินตกตะลึง น้ำเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ไม่เป็นไร ไม่ต้องมารยาทมากนัก หวังหลินเวลานี้เจ้าได้ทำบุญคุณประโยชน์ใหญ่หลวงให้สำนัก ดังนั้นเจ้าสามารถเลือกวิชาเซียนที่เจ้าชอบในหอคัมภีร์แห่งนี้ หอคัมภีร์นี้เทียบไม่ได้กับที่อยู่ในลานสำนักที่นี่ได้เก็บวิชาเซียนที่แท้จริง ของสำนักเหิงยั่วเอาไว้มากมาย หมื่นวิชาที่อยู่ข้างในถ้าเจ้าเข้าไปในหอคัมภีร์และเปรียบเทียบกับสำนักอื่นในแคว้นเจ้าทั้งหมดไม่มีที่ไหนใหญ่กว่าที่นี่แล้ว เจ้าต้องไม่โลภมากและหยิบออกมาได้เพียงวิชาเดียวเท่านั้นฮวงหลงเจ้าพาเข้าไปที่นั่นได้ ในความคิดหวังหลินมีเสียงซือถูหนานพูดอย่างถูกต้อง แค่ขั้นแตกหน่อก็เป็นบรรพบุรุษแล้ว ตอนข้ายังหนุ่ม พวกฝึกฝนตนขั้นแตกหน่อต่างพยายามดึงดูดข้าและหญิงสาวขั้นแตกหน่อบางคน แม้แต่จะถอดกางเกงอยากหลับนอนกับข้าทั้งนั้น สีหน้าหวังหลินสงบเป็นปกติ ราวกับไม่ได้ยินสิ่งที่ซือถูหนานพูด ฮวงหลงรีบเร่งและตอบรับอย่างสุภาพ เขาดึงหวังหลินไปที่สิ่งก่อสร้างแห่งหนึ่ง ที่ปลดปล่อยขั้นบรรยากาศอันเก่าแก่ออกมา มันดูเหมือนเป็นหอสมุดเก่าๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ